หยอดตู้นะครับ
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ
สาธุสาธุ ช่อฟ้านะครับ
เอาสีเขียวด้วย
ผูกสีครับสีเขียวเหนียวซับ
เพราะว่าไม่มีโอกาสง่ายๆนะคะเราไม่ได้สร้างโบสถ์
นะครับ เลือกเอาสีเลยนะครับนี่นะครับ
ที่ไม่มีโอกาสนะคะ
แล้วก็หยอดตู้ตามกำลังศรัทธานะครับสาธุสาธุ
ปัจจัยใส่ตู้ได้เลย ตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะ
วัดกกกักที่ใดเลยที่มีถนนลอดใต้โบสถ์
มี
<laughs> นี่นะครับเราจะปิดมัดผ้านี่นะครับ แต่เยาะซ่อฟ้านี่นะครับแล้วก็แผ่นทองมาแล้วจะไปปิด
อธิษฐานแล้วผูกนะคะนี่เป็นครั้งหนึ่งได้เลยค่ะมีลูกจูงลูกมีหลานจูงหลานแล้วถ่ายรูปเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ
ลูกนิมิตด้วยนะครับ ช่อฟ้าช่อเอกนะครับนี่นะครับ โอ้ย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
รับรองว่าน้องๆไม่เคยทำที่ไหนแน่นอนเรามาสร้างภาพจำให้น้องๆเขานะคะ
ไม่ จะได้ไปปลูกแล้วนะครับสาธุสาธุครับ
บุญอันนี้เราไม่ต้องอาศัย
นี่นะครับ ผูกช่อฟ้าแล้วละครับ
เชิญนะคะกราบขอพรหลวงพ่อปู่แล้วท่านใดอยากมีโชคมีลาภเราก็มีตุ่มทองคำนะคะให้ท่านมาล้วงตัวเลขเอานะคะ
ผูกช่อฟ้าส่วนอาม่าปิดทองแล้วนะครับปัดทองลูกนิมิตแล้วครับตอนนี้ นะครับ วัดกรกกรากสมุทรสาครนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ใต้ถุนโบสถ์อยู่นะครับ ชั้นล่างโบสถ์นะครับ โบสถ์ใหญ่โบสถ์สูงเลยนะครับนุ่น มีถนนหลวงนะครับลอดใต้โบสถ์เลยนะครับ มีที่นี้ที่เดียวของสมุทรสาครนะครับที่มีถนน
เชิญค่ะ กราบขอพรหลวงพ่อปู่ระหว่างที่จะบูชานะในด้านบนใส่รองเท้าแล้วเดินตามบันไดพญานาคขึ้นไปชมได้เลย
ลอดใต้โบสถ์